ปล่อยเช่าบ้านและคอนโดรายวัน ระวังผิดกฎหมายได้ไม่คุ้มเสีย การปล่อยเช่าบ้านและคอนโดนับเป็นการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งที่เจ้าของจะได้รับผลตอบแทนและได้กำไรในระยะยาวค่ะ การปล่อยเช่าบ้านและคอนโดโดยทั่วไปนะคะ ก็จะมีการปล่อยเช่าแบบระยะสั้น ก็คือแบบเป็นรายเดือนนะคะ อาจจะ สามถึงหก เดือน แล้วก็มีการปล่อยเช่าแบบระยะยาว ก็จะเป็นสัญญารายปีค่ะ แต่ก็ยังมีอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่นิยมกัน ก็คือการปล่อยเช่าแบบรายวันค่ะ แม้ว่าการปล่อยเช่าแบบรายวันจะได้รับผลตอบรับที่ดีจากกลุ่มลูกค้าทั้งคนไทยและต่างชาตินะคะ แต่จะมีสักกี่ท่านคะที่รู้ว่าการกระทำเช่นนี้เสี่ยงต่อการผิดกฎหมาย เพราะถ้าหากถูกตรวจสอบแล้วก็จะส่งผลกระทบต่อธุรกิจ ซึ่งถือว่าได้ไม่คุ้มเสียนะคะ ทำไมการปล่อยเช่าบ้านและคอนโดรายวันถึงผิดกฎหมาย คอนโดมิเนียมอิงตามกฎหมายพรบอาคารชุด สามารถอธิบายได้ว่าเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลที่เจ้าของสามารถใช้ประโยชน์ได้ และมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินส่วนกลาง แต่วัตถุประสงค์ของอาคารชุดจัดตั้งขึ้นมาก็เพื่อพักอาศัยเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ใช้ในเชิงพาณิชย์เหมือนกับโรงแรม หรือที่พักอาศัยที่จดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย ดังนั้นการปล่อยเช่ารายวันจึงถือเป็นการใช้งานผิดประเภท และมีความผิดโดยตรงตามกฎหมาย ผู้ที่ฝ่าฝืนจะถูกโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และปรับอีกวันละ หนึ่งหมื่น บาท ตลอดระยะเวลาที่ยังฝ่าฝืนค่ะ รวมถึงพรบคนเข้าเมือง ในกรณีที่ชาวต่างชาติเข้ามาเป็นผู้พักอาศัยค่ะ ตามหลักแล้ว หากจะทำการปล่อยเช่าให้กับชาวต่างชาติที่ไม่ได้มีแหล่งพำนับในราชอาณาจักรไทย เจ้าของห้องชุดจะต้องทำการยื่นเอกสารรายงานให้กับเจ้าหน้าที่ที่ตรวจคนเข้าเมืองรับทราบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับตั้งแต่ชาวต่างชาติเข้ามาพักอาศัยในห้องชุด ซึ่งการปล่อยเช่ารายวันคงจะไม่มีเจ้าของห้องชุดคนไหนจะไปดำเนินการให้ยุ่งยาก อีกทั้งการปล่อยเช่าแบบรายวันก็ยังขัดต่อกฎหมายอีกด้วยค่ะ